สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดเหน็บมีดลาบนะครับเป็นเหล็ก Chipper Steel ครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆเหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กที่มีความแข็งความเหนียวและต้านสนิมนะครับตัวนี้นำเข้ามาจากประเทศออสเตรียนะครับโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดนะครับนำเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับความแข็งโดยประมาณนะครับจะอยู่ประมาณห้าสิบเก้าไม่เกินหกสิบ Rockwell นะครับ ชุบเตาถ่านนะครับตัวนี้คือต้องใช้ประสบการณ์อย่างสูงนะครับ อ่านะครับเหล็กตัวนี้ชุบง่ายครับไม่จำเป็นต้องเข้าโรงงานชุบนะครับ ยังราคาเดิมนะครับใบเปล่าแบบนี้เลยนะครับใบเปล่าแบบนี้เลยไม่มีด้ามนะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีใบขัดขาวอยู่สามใบนะครับแล้วก็ผิวไฟอยู่ห้าใบทั้งหมดชุดนี้มีอยู่แปดใบนะครับก็จะมีทรงเป็นกึ่งเหน็บกึ่งมีดลาบนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับเอวตื้นๆท้องคมตื้นๆไม่ได้ป่องมากนะครับ มามาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ มาในแนวขัดขาวครับเล่มนี้ครับเนี่ยสวยมากครับเห็นไหมครับ เล่มที่หนึ่งครับใบมีดยาว เก้าจุดหก นิ้ว กว้าง สองจุดหนึ่งห้า นิ้ว สันหนาโดยประมาณนะครับวัดจากโคนนะครับสันหนาอยู่ที่ห้ามิลครับห้ามิลนะเป็นงานไล่ปลายเห็นไหมครับ งานตีมือมันจะมีเสน่ห์คือเป็นงาน ไล่ปลายนะครับเนี่ยสวยมาก แต่งเว้าตรงโคนมีดให้นะครับนี่ แล้วก็มีไหล่มีดเห็นไหมครับ เรียบมาแล้วก็จะมีหยักตรงนี้นิดหนึ่งเนี่ยเป็นไหล่มีด สวยมากนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่ากันทุกเล่มนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สอง ใบมีดยาว เก้าจุดเก้า นิ้วครับ เก้าจุดเก้า นิ้ว กว้าง สองจุดหนึ่งห้า ครับ สองจุดหนึ่งห้า นิ้ว สันหนาประมาณ สี่จุดห้า มิลครับ ใบขัดขาวเนี่ยสันเขาจะไม่หนามากนะครับน้ำหนักก็จะออกเบาๆนิดนึงนะพอดีครับไม่ได้เบามากเนี่ย ใช้งานพอดีครับ อยากลองดูว่าเหล็กต้านสนิมเป็นยังไงก็ต้องซื้อใบขัดขาวนะครับ เวลาสนิมขึ้นมันจะเห็นชัดนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สามครับ ใบมีดยาวสิบนิ้ว กว้าง สองจุดหนึ่งห้า สันหมาประมาณห้ามิลครับ สวยจริงๆครับ ต่อไปครับเล่มที่สี่ ใบมีดยาว เก้าจุดสอง นิ้วเล่มนี้สั้นดีนะครับ เก้าจุดสอง นิ้วก็ไม่ได้สั้นมากนะครับขนาดกำลังดี กว้าง สองจุดหนึ่งห้า สันหนา ห้าจุดห้า มิลประมาณนี้ห้ามิลหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อ่ะสันหนาห้ามิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟ คำว่าทิ้งผิวไฟก็คือตัวสีดำๆเนี่ยครับเราทิ้งไว้นะเราทิ้งไว้เราไม่ได้ทำขาวเนี่ยเขาเรียกว่าทิ้งผิวไฟนะครับ ต่อไปครับเล่มที่ห้า ใบมีดยาว เก้าจุดสี่ นิ้ว แป๊บหนึ่งขออีกรอบ อ่ะ เก้าจุดสี่ นิ้ว กว้าง สองจุดสองจุดหนึ่ง กว้าง สองจุดหนึ่ง นะครับ สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะครับ อ่ะประมาณ ห้าจุดห้า มิลเกือบเกือบหกนะครับ ต่อไปครับเล่มที่หก ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้ว กว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิล น้ำหนักดี ผมจะเน้นปาดผิวไฟมาให้มันเลอะนะครับสวยมากนะครับ ต่อไปครับเล่มที่เจ็ด ใบมีดยาว เก้าจุดแปด นิ้ว กว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล เล่มนี้ หก มิลนะครับ ต่อไปครับเล่มที่แปด ใบมีดยาว เก้าจุดห้า นิ้ว กว้าง สองจุดหนึ่งห้า สันหนา ห้าจุดห้า มิล ใครที่ต้องการเหล็กนอก เหล็กแข็งเหล็กเหนียวที่สำคัญต้านสนิมนะครับอยากได้มีดดีๆไว้ใช้สักเล่มหนึ่งอย่าพลาดเลยนะครับหาช่างใส่ด้ามสวยๆนะครับทำนะครับ รับรองว่าน่าสะสมและน่าใช้งานนะครับต้องลองใช้นะครับว่ามันมีเสน่ห์ยังไง เป็นเหล็กที่ลื่นนะครับใช้งานแล้วปุ๊บมันกินเนื้อไม้กิน สิ่งที่เราจะทำนะครับมันใช้งานได้ดีนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ